ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้อยู่กับ Stick War สาม หรือ Stick War ที่เราเล่นกันตอนนี้นะผม ในคลิปนี้เราก็จะมาลงแรงกัน อีกแล้วนะผมฮะ ในช่วงนี้ก็นะ เป็นช่วงที่ปิดเทอมกันพอดี ดังนั้นก็ ดังนั้นเราก็จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนะฮะ โอเค ใน deck นี้เรามีการเปลี่ยน unit นิดนึงนะฮะ ผมเปลี่ยนจากเอาอาชิดอนมาเป็นอีกิปเซอร์มานะผมจากคลิปที่แล้วที่เราได้เจอ เออคนใช้ Eclipser บวกยักษ์ซึ่งผมบอกเลยว่ามัน โหดจริงๆ เพราะว่า Eclipser damage แรงมากนะฮะ ถ้า เพราะว่ามียักษ์แทงช่วยปุ๊บ เหลือยักษ์เหลือแค่สนับสนุนทางไกลดังนั้นก็ Eclipser มันน่าใช้จริงๆ ดังนั้นเราก็จะมาลองใช้กันว่ามันจะ work จริงหรือเปล่านะฮะ ในตอนนี้เราจะเจอกับเออประเภท Death นะฮะ ซึ่ง การที่ขึ้นแนะนำมา แล้วก็ตรงข้ามใช้แวมพลิกด้วย โอเค เราเอา Eclipser ออกมาเราไปปลูกดู เราจะไปยึดป้อมกลางก่อนนะฮะ เอาจอมเวทมา ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มีข่าว skin ออกมาแล้ว ซึ่งไม่รู้จะอัปเดต skin อัปเดตใหญ่ตอนไหน ดังนั้น เราก็จะรอกันไป เพราะว่าผมนั้นมี skin ที่ถูกใจมากแล้วนะฮะตอนนี้ อุตส่าห์เพชรเตรียมไว้ตั้งเยอะ โอ้แล้วตอนนี้ตรงข้ามมานะครับ มีเป็นทางด้านของเดทกับ Toxic Death นะ จอมเวทออกมาแล้ว โอเค เหมือนเราจะเจอ deck สาย Death นะฮะ มาดูกันว่าเขาจะใช้ อะไรบ้างตอนนี้ ที่รู้ๆคือรู้แล้วว่าใช้ ห้า อย่างนะฮะ เหลืออีก สาม อย่างที่เรายังไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมา แต่ก่อนหน้านี้เราจะขุดมานะให้ได้เยอะๆหน่อยนะฮะ ตอนนี้อัปเกรดเรากำลังจะเป็นเวลสองแล้วจอมเวทเราก็มาเป็นคนที่สองแล้ว โอเค อัปเกรดเรียบร้อย ตอนนี้ทองอยู่ที่ พันสามร้อยนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย ตอนนี้เอาจอมเวทมาอีกหนึ่งนะฮะ Eclipser เรายังไม่ได้เอามาเยอะนะตอนนี้ โอเค ตรงข้าม ซอมบี้ยังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าเขาไม่รีบบุกมานะ เราจะได้ เออ เออฟาร์มทองนะฮะ เพื่อที่จะให้กล่องทำงานได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปแล้วนะ สามนาทียี่สิบเจ็ดวินะฮะ โอเค อัปเกรดมาเลย ตอนนี้มันเริ่มผลิตแล้วนะฮะ ดังนั้นช่วงนี้เราอาจจะสร้างได้อยู่ เหมือนตรงข้ามจะมีสปิริตสเปียตอนมานะฮะ โอเค ตอนนี้ทองเราอยู่ที่ สามพัน นะฮะ เหมือนว่าจะมี เอ่อ ไอ้เกิดจากป้อมกลางนะฮะ อัปเกรดอันนั้น โอเค น่าจะครบแล้วนะ เฮ้ย อย่างดีเลยอีกอันหนึ่งอะไรของเขาเนาะ โอเค Eclipser เราสองนะฮะ ทองพันสี่ เฮ้ย ทองสี่พัน สลับกันเก่งๆ ตอนนี้ของเราผลิตไปแล้ว สามร้อยหกสิบแปด นะฮะ เป็น สี่ร้อยสี่สิบสอง อย่างรวดเร็ว จังหวะนี้เดทตรงข้ามเยอะมากเลยนะฮะ ถอยก่อน เราต้องให้ minion tank นะฮะ ตรงข้ามเหมือนจะยังไม่เผยนะฮะ ว่าเอาอะไรมาอีกอันหนึ่ง นี่ยังไงดีเนาะอ่ะ เดี๋ยวดูเชิงแล้วก็บุกนะฮะ เอา Elixir ไปป่วน ยังไงครับ พี่จะบุกไหมครับ ไม่บุกเรายิงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเราจะป่วนได้แบบนี้เรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ตรงข้าม อู้ มาแล้วสปิริตเวลสอง แสดงว่าอัปเกรดไปก่อนแล้วสิ อยู่ตรงนี้อัปเกรดยักษ์ให้เป็นเวลสามให้เรียบร้อย ตอนนี้ทองเราอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย อู้ ตรงข้ามบุกมา ถอยครับ ถอย บุกครับ เพื่อจะกำจัดสปิริตตอนนะฮะ โอเค ตอนนี้ทองเรา เก้าพัน แล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือ ขั้นสุดท้ายนะฮะ โอ้ กระบะอุกกาบาตรู้แล้ว ครบแล้วล่ะ โอเค ครบแปดอย่างแล้วนะฮะ ของเขา โอเค Elixir เราหกนะฮะ บอกแล้วว่า Elixir เยอะ จะชนะได้หรือเปล่าก็มาดูกัน ช็อตมาอีกหนึ่ง บุกมา นั่นไงว่าแล้ว ถอยไม่ทันด้วย อ่ะ ช่างมันก็แล้วกัน นี่มันจะใช้รัวๆเนี่ย เนี่ยคือข้อแบบ แบบเป็นสิ่งที่แบบ คือเป็นเวทที่ป่วนยูนิตระยะไกลได้ค่อนข้างดีนะฮะ ถอยนิดนึงนะฮะ น่าน่าน่า อู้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  ไอ้ ไอ้นี่ไปไหน อุตส่าห์กดกลับมันเดินไปเฉยเลย อะไรของ เอ ไอ เกมนี้ โอเค โดนบางส่วนนะ โอ้ โดนบางส่วน แล้วจะใช้อีกไหม นั่นไง มันใช้รัวๆเลยตอนนี้ อู้ เหมือนจะมีปิงเล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่แปลกหรอก คือตอนที่ผมทำจุดตอนนี้คือฝนมันตกนะฮะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงฝนไหม โอเค ทองเราเต็มแล้วเอาไปตายได้เลยนะฮะ เอาไปเก็บไว้ในบ้านสอง โอ้โห ปิง เอาละ ปิงคือสิ่งที่ทำให้ คนเล่นเกมชิบหายไวป่วงได้นะฮะ น่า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  อือหือ ไม่อุกกาบาตนี่ก็น่ารำคาญ โอ้โห อ้าว เวแล้วไง เออ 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป จะยอมก็ยอมไม่ได้ มันก็กลางเกมแล้ว ถึงยอมไปก็เสียคะแนน โอ้ ตรงข้ามบุกมาแล้ว ยังไง บุกมาแบบนี้ บึ้มนี่ครับ รออะไร บึ้มนี่ครับ เอายักษ์ตัวหนึ่งมาแล้วเราจะเอาไปตี Toxic Death เขานะฮะ เออ อ่า ถอยไปทำไม ไล่ยิงฮะ โอเค ใส่อุกกาบาตใส่เราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะสำหรับยักษ์ โอเค เราจะมาไว้ตรงนี้เลย อ่า ยิง บึ้มนะฮะ โอ้โห อ้าว ยักษ์เราตายคนหนึ่ง แย่แล้วสิ โอ้โห ปิงอีก เอาเข้าไป สละชีพไปเลยก็ได้นะ สละชีพไปเลย เออ สละชีพ สละชีพ แต่ตอนนี้คือขอกลับก่อนก็แล้วกัน เอาบินเนียนบุกต่อ ยักษ์เรามาหนึ่งคนนะฮะ ยังจะเอาอุกกาบาตมาซ้ำเติมอีก ตายไปก็เราก็จะมี Elixir คอยยิงสกัดกั้น โอ้ปิงครับ โอ้ แล้วปิงนานด้วยนะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าเกมเด้งนะ เกมเด้งมาแย่เลยนะเนี่ย นั่นไงว่าแล้วมันเกมเด้งจริงด้วย โอ้โห มัน rematch ให้อยู่ โอ้ยดีหน่อยที่มันยัง rematch ได้ แต่ไม่รู้ว่า unit เราไปถึงไหนแล้วนะ ไม่รู้มันจะถล่มป้อมเราแตกหรือยังนะตอนนี้ โอ้โห เหลือสามอ่ะ อือหือ ใส่เดี่ยวหมดเลย อุกกาบาตมันนี่น่ารำคาญจริงๆ โอเคไม่เป็นไร กลับมาได้ก็เป็นอันดีแล้วนะ Eclipse เราเหลือเจ็ดนะฮะ ตรงข้ามก็เหมือน เอ่อ ป้อมกลางจะ reset ใหม่นะฮะ โอเคเข้ามาไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงซะ Eclipse เอาจัดการตัวเดียวได้ สบายมาก โอเค ตรงข้ามน่าจะเสียหายหนักจากที่เราหลุดมาเมื่อกี้นะ คลิป คลิปก่อนนั้นว่าค้างแล้วนะ คลิปนี้มาหลุด โอ้โห อนาถมาก จะใส่มาก็ใส่มาเหอะ แตกคนหนึ่งด้วยนะ อุกกาบาตมันนี่น่ารำคาญจริงๆเลย เพิ่ม cooldown สักสามสิบวิจะได้ไหม มัน แต่ก็ดีนะ คือบังคับให้เขาใช้ mana ได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้า mana เขาหมดคือจบเลยนะ โอเคมา เราจะไม่สนใจนะฮะ อุกกาบาตจะใส่ Eclipse ยังไงก็ช่างเขานะฮะ ไม่ยอมถอยแบบนี้ก็ตายได้เลยนะ แต่เราตายก่อน จอเวทตอนนี้ผมไม่คิดจ้างแล้ว จริงๆถ้าเอาจอเวทมามันก็เคลียร์ซอมบี้ได้ไวมากเลยนะ โอเค ไอเดทแบบนี้เดินมาตรงๆแบบนี้ก็ตายสิครับ อืม แล้ว Eclipse คือดีอย่างหนึ่งคือมันเคลียร์เดทธรรมดาได้แบบชิวๆนะ เวลามันอยู่เยอะๆ ตอนนี้ Eclipse เรามีสิบนะครับ มาทำไมครับ สปิริตตอนครับ มาทำไมครับ แตกหนึ่งฮะ มาทำไมครับ มา โอเค มันจะใส่นั่นไงว่ามันจะใส่อุกกาบาตเราไหม ใส่อีกไหม โอเค หลบ โดนตัวหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไร ใส่อีกไหม ใส่อีกก็ไปอีก โดนบางตัวเหมือนเดิมนะฮะ ยิ่งมันจะยอมใส่เรื่อยๆเนี่ย อุกกาบาตมันก็จะคูมันก็จะแบบสะสมได้น้อยนะฮะ อุกกาบาตเขาดีจังเนาะ โดนแต่ตัวใกล้ๆเรา โอเค ถอยแล้วจะบุกจริงๆแล้วนะฮะตอนนี้ มา โอ้โห แล้วเป็นขั้นสุดท้ายพอดี มาศึกตัดสินมา ดูกันว่าศึกตัดสินเราจะว่ายังไง โอเค ตี ตี แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ Eclipse ไม่เหมือน เออ จอมเวทนะ ที่มันจะเดินล้ำมาหาด้านหน้าเลย นี่แหละคือข้อดีของ Eclipse นะฮะ โอเคแตกไปแล้ว เหลือยักษ์สองตัวนะฮะ มันก็ summon มาป้อมกลางรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะตีน่าจะอุ้ยเรียบร้อย หายแล้วยักษ์แตกไวมากแต่ตรงข้ามเสียหายหนักไม่ต่างกันเราได้เปรียบสุดเพราะว่าทองเราผลิตได้เรื่อยๆครับ มาครับ โอ้เหลือสองบาร์แล้ว ตรงข้ามเหลือน้อยแล้วนะฮะ มาอีกแล้วไอ้ Spirit Death มันเนี่ย เฮ้ยไอ้ Spirit Skeleton มันเนี่ยมันมารัวๆเลย อ่ะมันจะบุกไปบ้างก็บุกไปไม่ได้สนใจ โอเคแต่ว่าตรงแต่ถ้าเราคุมนะเหมือน unit มันไม่ ไม่สนใจเรานะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี โอเคยักษ์เรามาอีกนะฮะเดี๋ยวเอาจอมเวทมาดูก่อนก็แล้วกัน โอเคยิงไป นั่นแหละ นะถ้าเราคุมอ่ะบอทบางตัวมันไม่ยิงสนใจเราเลยนะ ต้องให้ยกเลิกคุมนะ โอเคสนใจยักษ์ไปแล้วเราก็ นี่ฮะยิงฟรีนี่แหละของฟรีใครไม่ชอบ โอเคจอมเวทเรามาแล้วมาทำไมไม่รู้ตอนนี้มันจะ late game แล้วโอเคยึดป้อมกลางได้แล้วโอเค ชนะแน่นอนครับ ทองตรงข้ามน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่เหลือเรียบร้อยยอมแพ้ โอเคจบไปกับตาแรกนะเดี๋ยวเราไปดูตาถัดไปเลยก็แล้วกันนี่แต้ม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ยังไม่ขึ้น Master นะฮะ โอเคไปดูตาต่อไปกันเลย โอเคหาห้องอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้แมตช์ที่สองต่อเนื่องจากแมตช์ที่แล้วเลยนะฮะนี่หนึ่งแปดแปดสี่ เหมือนจะเจอเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้ธนูไฟเหรอผมมองไม่ชัดนะฮะ โอเค ขุดทองไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ถือว่าตาที่แล้วก็เกือบนะ หลุดปุ๊บนี่คือแบบกลับมายังสภาพดีไม่ใช่เด็กท้ายเกมนี่คือแบบไม่ได้เลยนะถ้าเป็นแบบทั่วไปนี่น่าจะแพ้ไปแล้ว โอเคตรงข้ามมายึดมาอู้คาวเลอร์นะฮะคาวเลอร์คาวเลอร์สาย summon ฮะ โอ้ไม่ได้เจอนานฮะคาวเลอร์สาย summon โอ้ เหมือนน่าจะเอาเป็น เอ่อสอง สี่ห้าห้าอีกอันนึงก็หกเหลืออีก เหลืออีกสองอย่างนะฮะหรือว่าเขาจะเอาอะไรมา โอเค แต่ที่แน่ๆมี summon นะฮะ ตอนนี้เราต้องพยายามเอาจอมเวทออกมาก่อนเพื่อที่จะเคลียร์เอ่อ คาวเลอร์เขานะจอมเวทสายเคลียร์ช่วงต้นได้ค่อนข้างดี แต่ว่าช่วงต้นเขาอาจจะเอาตัวแทงมาป่วนเราดังนั้นเราคุมเองดีกว่านะฮะให้ castle จัดการไป โอเค ขุดอย่างต่อเนื่องนะฮะ โอเค ขุดทองตรงนี้ โอ้ มีบาเรีย โอเค มีบาเรีย บึ้มหาย นี่ไงเขาเริ่มหายไปเลยสี่ตัว โอเค เจ้า Jungle Knight ว่าไง จะมาตีเราเหรอ ทำไม Jungle Knight เนี่ยฮะ มัน เราจุกดีกว่า บึ้มฮะ ทำอะไรครับ พุ่งมาก็โดน stun อีกครับ จอเว่เราสองแล้วนะ จอเว่เราสองแล้วนะ เวลาตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนาทีสี่สิบวิ โอเค เอากลับไปฮิวก่อนนะฮะ ส่ง minion ไป ถ้าเราเอา เขาก็คงคิดว่าเราคงมีแค่นี้ใช่ไหม ไม่ครับ เรามีตัวยิงไกลเป็นตัวบินนะฮะ แต่ปกติผมจะเอาอาร์ชิดอนมานะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้รอแค่ skin ของอียิปเซอร์มา ไม่รู้จะได้ลุ้นเข้าพร้อมกันหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เขาบุกมาแล้วนะฮะ บุกมาแบบนี้เรากลับนะฮะ เขาน่าจะมีโล่หรือเปล่า เขากล้าบุกมาแบบนี้เนี่ย นั่นไงว่าแล้วบุกมาบูบามขนาดนี้ไม่สนแล้วครับ มันบุกมาเราเอาอีคิปเซอร์แอบไปยึดป้อมกลางมาดีกว่า ถ้าเรายึดป้อมกลางมาได้คอมเขาก็ช้าเหมือนกันเหมือนเราเลย โอเค ทำอะไรก็ทำไป ทำอะไรก็ทำ ปึ้ม ปึ้ม ทำอะไรก็ทำไป อีกิปเซอร์ตัวที่สอง แตกเรียบร้อย โอ้โห ธนูบวกธนูของบวก Castle Archer คือแรงเวอร์ ตีตัวเคลียร์ทีเดียวหายนะฮะ โอเค ตอนนี้เรายึดป้อมกลางเขาได้แล้วเขาจะมา เออ ให้เรายิงฟรีนะฮะ ดังนั้นเราสบายใจได้เลยนะฮะ โอเค ถ้าตรงข้ามไม่มี unit บินอะนะ ไปไหนละ โอ้ มาอยู่นี่ละ โอเค งั้นก็ชิลเลย เดี๋ยวรอบนี้รู้สึกระแวงนะฮะ ผมรู้สึกระแวง ขอเอายักษ์มาไว้ก็แล้วกันนะฮะ เผื่อเขาแบบบุกแบบยิ่งใหญ่มาแบบนี้ เราอาจจะมียักษ์ช่วยแทงก็ได้นะฮะ จอมเวทแค่นี้มันไม่พอหรอก เพราะว่าเรา เพราะว่านั่นไงมันมาละ มาแบบยิ่งใหญ่นะฮะ
Miners, man the fort.
เพราะว่าเวทไม่น่ารับไหว เพราะมันติด cooldown ดังนั้นเอายักษ์มามันตี stun ได้ แบบรัวๆนะฮะ บึ้มนะฮะ นั่นไงเอาไว้ตัวล่อไประเบิด ทาดา สวัสดีครับ บึ้มนะฮะ บึ้ม เหลือสองตัวจังกันไหน เรียบร้อยอะ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ยอมแพ้เลยทีเดียวนะฮะ โอเค ผมเอาสองตาก่อนก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าผมระแวงปิงมันตาแรกนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าแรงขึ้นตอนนี้ หนึ่งแปดแปดเก้า ยังไม่ติด master นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย